มาละค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกนันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะทางช่องได้เลขเด็ดแม่ตานีค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม2 5 6 4นะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดแม่ตานีงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะเป็นเลข3ตัวค่ะเตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะหวยมีไม่เยอะค่ะตัวแรกนะคะเลข3ตัวนะคะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะดูกันไปเรื่อยๆดูให้จบเลยนะคะเอาโชว์เอาลาบมาฝากกันค่ะในงวดวันที่1สิงหาคม2564นะคะกับเลขเด็ดแม่ตานีค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะเลขสามตัวเหมือนเดิมค่ะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะเน้นๆเลยค่ะกับเลข3ตัวนะคะและก็เป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับงวดนี้นะคะต่อไปค่ะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยนะคะเลข2ตัวค่ะตัวแรกเลยนะคะมาแล้วค่ะชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะไปกันต่อนะคะขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะเลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะเลขเด็ดแม่ตานีนะคะงวดวันที่1สิงหาคม2564ค่ะและเลข2ตัวสุดท้ายสำหรับงวดนี้นะคะเป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะเป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหว้วรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหว้วรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ